นี่นะครับก็มีทั้ง ถั่วฝักยาวนะครับ แล้วก็ แตงกวานะครับนี่กำลังออกดอก สวยงามนะครับ เขาอุดมสมบูรณ์มากเขาอวบมากครับ ท่มคลังนะแม่เนาะอันนี้เนาะ
อืม
อืม อวบ
ดำ ในตรงน้ำก็
นี่ครับ
ดอกเก่งไปหมด
กำลังมี ลูกเล็กๆหนึ่งลูก สองลูกโอ้มันก็มีตลอดเลย
เคลเอ้ยไหน
นะครับ
นี่อันนี้เคลทุ่มเครื่องข้างเว
นี่เนาะ
นี่ข้างใน
โอ้นี่นี่ลูกใหญ่เลยนี่ฝั่งนี้ นะครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆ
มันกลมได้เอง
นี่ ถ้าเราสังเกตไม่ดีนะมองไม่เห็นนะครับ นี่ครับลูกเขา นี่ลูกใหญ่มากเลย แต่ว่าถั่วยังไม่ออกเนาะ แต่เขาปลูกด้วยกันนะครับอันนี้ อีกลูกหนึ่ง กำลังเติบโตนะครับ